สวัสดีครับอรุณครับอรุณสวัสดิ์ กับเพื่อนๆนะฮะวันนี้ก็เป็น live stream แรกนะฮะสำหรับช่อง Facebook นะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะครับผมสำหรับช่องอ้ายโจ๊กเกอร์นะฮะวันนี้เราจะมาทำเมนูเด็ดจากกะหล่ำกันนะเพื่อนๆกะหล่ำในที่นี้ก็คือกะหล่ำปลีนะฮะกะหล่ำปลีนะฮะเราทำการซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะเพื่อที่จะเอามาทำเป็นเมนูเด็ดนะฮะที่ชื่อว่าเมนูพิซซ่ากะหล่ำนะครับเพื่อนๆนึกถึงเลยนะครับว่าพิซซ่านี่จะมีหลากหลายแบบนะครับมีทั้งพิซซ่าพับพิซซ่าธรรมดานะครับแล้ววันนี้จะขอนำเสนอเมนูพิซซ่ากะหล่ำนะครับซึ่งจะมีรากฐานรากเหง้ามาจากการเป็นพิซซ่าญี่ปุ่นมาก่อนนะครับอุปกรณ์ก็มีอย่างเยอะแยะนะฮะก็มีหม้อไหตะไลป้าเหมือนกับครัวทั่วๆไปนะครับแต่วัตถุดิบนะฮะที่เราจะใช้ในวันนี้จะมีกะหล่ำปีซอยนะฮะ แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับผมยี่ห้ออันยังก็ได้นะครับผมที่สะดวกที่จะไปซื้อนะครับหรือว่าถ้ามันมีจริงๆแล้วใช้แป้งทอดกรอบหรือว่าแป้งข้าวโพดก็ได้นะครับอ้าวแล้วมีอะไรอีกนะครับผมมีเนยสำหรับเอาไว้ทอดนะฮะแล้วก็จะมี นี่เลยจ้ะนี่มะเขือเทศมีเบต้าแคโรทีนแน่นอนนะครับผมและก็ไข่ไก่นะครับแล้วก็ใส่ปูอัดไปเล็กน้อยนะฮะเพื่อให้เกิดการมีโปรตีนนอกเหนือจากไข่ไก่นะครับแล้วก็นะฮะมีตัวนี้นะฮะนี่คือสาหร่ายทะเลนะครับผมไม่ใช่สาหร่ายวากาเมะอย่างใดทั้งสิ้นนะฮะอ่ะอูนักก็จะบักฟังกันจะมีกันไปนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องขอเริ่มลงมือทำกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับเราก็เอาแป้งของเราเนี่ยนะฮะ ผสมกับตัวของกะหล่ำนะครับเพื่อนๆนะนะฮะใส่เข้าไปนะครับใส่หนักใส่น้อยอยู่ที่เฮานะครับกะเอานะครับว่าสักหมกใดถึงจะพอนะครับผมเอาแล้วเราก็จะทำการผสมน้ำเข้าไปเล็กน้อยนะฮะอ้าวเราจะผสมน้ำแป้งและกะหล่ำเข้าไปตัวกันนะครับเพื่อนๆโชะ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 นะฮะคนคนคนเข้าไปนะครับเราต้องการความเป็นแป้งที่ ข้นๆเหมือนกับลักษณะของนมข้นหวานนะครับสวัสดีทักทายครับเพื่อน เฟซบุ๊ก เข้ามาทักทายเราแล้วนะครับสวัสดีจ้านะฮะวันนี้อรุณสวัสดิ์นะครับอ้าวเราจะมาทำเมนูพิซซ่าจากกะหล่ำนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้ามานะฮะใส่เกลือป่นเล็กน้อยนะปรุงรสนะจ๊ะนะครับมีกะหล่ำมีแป้งนะฮะแป้งสาลีใส่เข้าไปอีกนะครับอ้าวยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆนะฮะตอนนี้ก็เป็น live streaming นะฮะสดๆร้อนๆเลยครับรับชมกันอยู่ที่จังหวัดทางภาคเหนือนะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะจ๊ะ นี่นะครับผสมไปก่อนนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ บอกว่าเพื่อนๆเคยกินกันก่อนนะครับสำหรับตัวของพิซซ่าญี่ปุ่นหรือว่าพิซซ่ากะหล่ำนะ จริงๆแล้วก็ต้องใช้น้ำซุปนะฮะน้ำซุปปลาโอปลาเออนะครับแบบนี้นะครับเอาง่ายๆนะฮะมีน้ำสะอาดอย่างเดียวนี่นะฮะ ผสมเข้าไปนะครับ ผสมแป้งกะหล่ำ แล้วก็น้ำครับ
คุณมอยมอเลต
อ๋อสวัสดีครับ
พานุวัฒน์
อ้าวเพื่อนเราจาก ประเทศอังกฤษพี่แอน
อาพานุวิทย์นะคะ
อ่านี่นะฮะ นี่นะครับผมอ้าวตอนนี้ได้กะหล่ำกับตัวแป้งแล้วนะครับเราก็จะใส่ตัวนี้ต่อนะฮะไข่ไก่นะครับใส่ไข่ไก่นะครับอ่าจะแตกต่างจากไข่ไก่จากประเทศอังกฤษนะครับของเปิ้ลเป็นสีขาวของเราเป็นสีแดงแล้วเราก็แอบเห็นเปลือกตกไปในนี่นะฮะ มีไหนบอกหูแล้วนะครับเอาผสมเข้าไปนะครับ สวัสดีครับต่างประเทศไปได้ไหมครับอากาศตอนนี้นะฮะ ประเทศไทยก็เข้าสู่ฤดูที่จะ
ชมจากอเมริกา
อ่าโอ้ยเจ้าเข้าใจผิดว่าอยู่อังกฤษนะครับรับชมจากอเมริกานะครับอีกซีกโลกหนึ่งของเราเลยนะครับผมอ่าเวลาตอนนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณสักทุ่มถึงห้าห้าหกทุ่มเนี่ยนะฮะก็ห้าหกทุ่มครับ <laughs> อยู่ประมาณ อ่าหกโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มนะครับประมาณนั้นนะฮะเอาได้แล้วนะครับผมสำหรับตัว แป้งพิซซ่าของเรานะครับ เอาแล้วจ้ะนะฮะเราจะทำการใส่มะเขือเทศเข้าไปนะครับเพิ่มสีสัน
บ่ายสี่ค่ะพี่โจ๊ก
เอาไปสิข้อมูลเราอย่ามาถูกต้องนะครับเอาไว้คุณไปอยู่รืบในของประเทศนะคุณโจ๊กเกอร์นะครับอ่านะครับ เอ๊ะคนหมอฮูตี้หมอฮูตี้
สวัสดีค่ะฟ้าใสมอเตอร์ <chuckles>
สวัสดีจ้าฟ้าใสมอเตอร์วันนี้เราจะทำพิซซ่านะจ๊ะฟ้าใสมอเตอร์
เออ เออ
อ้าวใส่ตัวของกะหล่ำไปแล้วใส่ตัวของมะเขือเทศไปแล้วโอ๊ยอายเพื่อนเฮ้ยนะครับเปิดมาเป็นบ่ายสี่โมงอยู่เอาใส่ปูอัดเข้าไปนะครับเพื่อนนี่นะฮะ
<laughs> คุณมา
ใส่เข้าไปนะครับนี่ฟ้าใสมอเตอร์นะครับตื่นนอนแล้วนะครับ ขอเพื่อวันนี้นะครับร้านฟ้าใสมอเตอร์นะครับขายรถปังๆนะครับอย่างน้อยกว่าสักสิบคันนะครับเนาะ
คือ
โฆษณาได้นะครับฟ้าใสมอเตอร์โฆษณาในช่องแชทด้วยนะครับ
น้องพึ่งบอกคือเวลากี่โมง
<laughs> มี เพื่อนจากอเมริกาเป็นอยู่เมื่อตอนนี้เป็นบ่ายสี่โมงเราก็ได้ไปบอกว่าอีกสี่ชั่วโมงหนึ่งเราก็ว่าประมาณห้าทุ่มถึงสี่โมงนะครับ
เออ
ห้าทุ่มถึงสี่ยังมีย้อนเวลาไม่เนี่ยครับสวัสดีครับอันไอ้สกลินนะครับสวัสดีทักทายนะครับตอนนี้ตัวแป้งพิซซ่าเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการทอดนะเอาพิซซ่าเปิ้นปิ้งกันเปิ้นอบกันเอาทำไมบ้านนี้ทอดนะครับอันนี้มันเป็นการทำพิซซ่าแบบสไตล์ยุ่นปีหรือว่าญี่ปุ่นนะครับ
คุณ <laughs> น้องพึ่งถามว่ากินยาหรือยัง
ยาอย่างครับผมยาแล้วก็ประสาทไปก่อนครับกินไปแล้วกินไปแล้วนะครับ อ่าจุดแก๊สนะฮะต้องขอขอบคุณนะครับหมวกสวยๆที่จากคุณประเทืองแสงแจ่มนะครับ
แก้วแข็ง
แก้วแสงแจมโอ้เปลี่ยนชื่อเป็นหมดนะครับโอ้ยนะครับชีวิตคนเฮานะครับ ขออู้กำเมืองนะครับผมอ่ะอันนี้ครับเรา
ตะกี้มาเมืองค่ะ
เขาก็เอาเนยนะครับตาวตาวตาวไปที่กระทะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอันนี้เนี่ยกินกันได้นะครับอันนี้น้องฟ้าใสถ้าชอบก็เนี่ยให้น้องฟ้าใสกินก็ได้นะครับ
คุณมาเด็ดบอกว่าชอบพูดไปเรื่อย
ถ้า <laughs> มันเป็นฮะแก๊สกับมาเปิดนะครับ เขาบอกว่าเนยเขาไม่มาละลายเสื้อนะครับเอาเปิดแก๊สนะครับโอ้ยนะครับเปิดเปิดมาเปิดดูดูเปิดก่อนอดหัวเราะอดไข้หัวเขามาได้นะครับ
มันเจ้าอยู่นะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน คำว่าไปเลยไปเลยนี่มันจะมีก็คนเมืองที่เข้าใจนะครับเจ้าคุณมอเลต
ไม่ใช่พูดไปเรื่อยเรื่อย
อ๋อ เอานะครับเอาน้ำมันเอาน้ำมันมาเอาเนยตาวเตากระทะนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวจะอู้ไปกำเมืองแล้วนะครับเพื่อนๆใครที่ฟังภาษากำเมืองได้นะครับถือว่าเป็นยอดดีของการฟังช่อง
ชอบคำเมืองคุณบอก
live streaming นี้นะฮะ เอาแล้วนะครับตอนนี้นะครับกระทะเขากับมาฮอนสักเตือนะครับอ่า
แต่น้องพึ่งถามว่าอันต้องเคาะกระทะแต่กทำทำแบบนี้
มันเป็นเทคนิคจากบรรพบุรุษนะครับผมจากอันคุณวันตานาเบ้นะครับที่สอนเรานะครับเพราะว่าพื้นฐานของอาหารเมนูนี้มาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับอ่าแล้วคุณ
แล้วคุณมีลูกครึ่งญี่ปุ่น
มีครับผมผมชื่อจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นชื่อภาษา
เออ
ชื่อภาษาไทยผมนี่ชื่อธนงนะฮะแต่ว่าถ้าภาษาญี่ปุ่นผมชื่อธนงะอ่านะครับเป็นญาติพี่น้องกับพี่ไก่สมาพลนะครับก็เลยใจพ้องกันแบบนี้อันนี้ขอ
สวัสดียายเทืองค่ะ
สวัสดียายเทืองนะครับอ้าวยายเทืองยายเทืองแก้วแสงแจมมาแล้วนะครับผมเจ้าของสูตรน้ำปลาหวานของเรานะครับมาทักทายแล้วนะครับสวัสดีครับยายเทืองสตอรี่ครับนะถ้าท่านฟังช่อง
เออ เออ
Facebook ก็จะใจชื่อว่าช่องยายเทืองสตอรี่แต่ถ้าบ้านสีฟ้าก็จะชื่อว่าอ่าคุณประเทืองแก้วแสงแจมนะครับ
พี่โจ๊ก สับกันละเฟซบุ๊กที่มาถึงก็แสนแจ่ม YouTube คือเสียเรื่องสะท้อน
กานะครับโอ้ยนะครับโลก
เออ
multiverse ของเขานี่มันวุ่นวายกันหมด
เพิ่งตื่นใช่ไหม
เพิ่งตื่นครับ
เพิ่งตื่นใช่ไหม
ฟันก็ไม่ได้แปรงหน้าก็ไม่ได้ล้างนะครับเพื่อนๆครับ
เออ คุณต่อทอจารุวรรณสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนะครับเอานะครับ
เออ
วันนี้เราอยู่กับเมนูที่ชื่อว่าพิซซ่านะครับพิซซ่าจากกะหล่ำนะครับ
อ่าน้องพึ่งบอกเอาหวานหวานหน่อย
พิซซ่ามันหวานมาได้ครับผมอันนั้นมันเย็นตาโฟแล้วครับนะนะครับจะมาถามกินพิซซ่าอ่าคุณพึ่งคุณเคยเห็นคุณโจ๊ก ปิ้นตะหลิวก่อนนะครับ
ปิ้นตะหลิว
ปิ้นครับ อ่านะฮะ โอ้ย
มันแปลกประหลาดตรงไหน
เดี๋ยวจะทำการตลบ ไข่ให้ดูแต่ตอนนี้มันไข่มันเซ็ตมันแน่นมันแน่นอนเตือนนะครับอ่ะเมนูเจ้านี้นะครับเพื่อนๆถามว่าสู่เขายิ่งอย่างกันนะครับวันนี้เราทำอาหารเจ้าให้เพื่อนๆได้รับประทานกันนะครับทั้งเพื่อนจากอเมริกานะครับทั้งเพื่อนจากธนบุรีนะครับทั้งเพื่อนจากประเทศไทยนะครับจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็เพื่อนทางช่อง YouTube ด้วยนะครับที่เราออนไลน์กันตอนนี้นะครับผมถ้าเป็นไปได้นะครับก็ส่งเป็นเงินที่เข้ามาในช่องก็ได้นะครับผมตามหมายเลขโทรศัพท์นะครับหรือว่าถ้าใครอันบัตรสะดวกนะครับก็โอนไปพร้อมเพย์ก็ได้เลยจากฮือพร้อมเพย์ตั้งหลังบ้านนะครับ นี่นะครับผมได้เขาจะทำการนะฮะตลบขึ้นมานะครับโดยการทำแบบเชฟดังนะครับผมอ่านะฮะบอกบอกว่าเชฟดังคนนั้นเป็นใครนะครับก็เดี๋ยวถ้าทำพลาดไปแล้วจะทำให้เพื่อนเสียชื่อนะครับเพราะเขาขออ้างอิงว่าการ ปิ้นนี่จะเป็นการทำแบบเชฟดังนะครับอ่าสวัสดีเพื่อนทาง YouTube ถึงต่างคนด้วยนะครับ เอาแล้วนะครับผมเพื่อนๆถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาเล่นกันนะครับผมอ่าของกินของว่าเพื่อนบอกว่าแบบนี้คือเล่นนะครับแต่เราจะเล่นเพราะเราจะเอาเรตติ้งนะครับผมเอาแล้วครับพร้อมหรือยังครับผมถ้าพร้อมแล้วคุณมาดูวิธีการทำไข่ตลบตะแลงของเราครับวันเดือนปีอโชนี่
ว้า
เอาแค่นี้ก่อนนะครับเนี่ยแหมรอบหนึ่งอาจจะทำให้หน้าตาเขาแตกได้นะครับฉะนั้นแล้วเอาแค่นี้พอก่อนนะครับหน้าตาก็ละไม้คล้ายพิซซ่าเหมือนกันนะครับเพื่อนทางฝั่ง
ว เออ
Facebook เพื่อนเขาบอกมานะครับผมอ่านี่เลยนะครับก็ลองทำกินกันง่ายๆดูนะครับผมส่วนผสมมีมะนักนะครับมีกะหล่ำปีซอยนะครับเหมือนที่เราใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่ที่ขนมเส้นนะครับผมใส่มะเขือเทศที่หั่นเป็นลูกเต๋านะครับใส่แป้งสาลีนะครับแป้งสาลีอเนกประสงค์ที่อยู่ตรงหลังเรานี่นะครับผมแล้วก็ใส่น้ำใส่เกลือเข้าไปปรุงรสนะครับอ่าเพื่อให้ความเฮาเป็นความน่ากินยิ่งขึ้นนะครับเอาวิธีการทำให้มันน่ากินยิ่งขึ้นเนี่ยจะได้นะครับก็ใส่จานสิครับอ่าใส่จานเสร็จแล้วแบบนี้นะครับผมเราก็เอาอันนี้นะครับอันนี้คืออะหยังนะครับอันนี้ก็คือซอสมายองเนสอันเรื่องชื่อของเรานะครับ บีบบีบเข้าไปที่นี่นะครับผมนี่เป็นลายงูเหลือมนะครับอ้าวซิกแซกซิกแซกนะครับวันนี้อันนี้คือลายงูเหลือมลายมาตรฐานของการทำอาหารนะครับจะเป็นลายแบบนี้นะครับผมแล้วสีสันมันจืดมันก็ครับเหมือนกับคนไม่ได้แต่งหน้าแต่งตานะครับเฮาเกาะใส่นี่จ้ะนะฮะซอสมะเขือส้มนะครับ นี่นะครับใส่ไปจะอี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับหน้าตาก็จะดูสวยงามหรูหราขึ้นมานะครับมันทำไมมีก้าสีขาวและสีแดงนะครับสีเขียวมีก้านะครับสีเขียวนะครับผมก็ได้มาจากตัวนี้นะครับสาหร่ายทะเลสาหร่ายวากาเมะนะครับ แล้วก็ปรื๊บเข้าไปอีนะครับเพื่อนๆมันติดกันนะครับอากาศมันเย็นนะครับมันมายอมแยกตัวกันนะครับ สมมุติว่ามันสวยงามนะครับเพื่อนๆจะไปมโนว่าดูตามที่เห็นนะครับเราต้องจินตนาการว่าพี่โจ๊กนี่แปลงสวยงามตามท้องเรื่องท้องร่องนะฮะ นะครับใส่เข้าไปนะครับติดกันก็มีนะครับผมนี่กองอกยกอักยากอยู่บนนี่นะครับก็เป็นอย่างนะครับถือว่าเป็น ความน่าฮักของเมนูอาหารนะครับมีไทยมีจีนแล้วนะครับผมมีความเป็นฝรั่งจากประเทศอเมริกาครับเดี๋ยวก่อนเนอร์เดี๋ยวก่อนเนอร์ครับขออนุญาตญาตินะครับผม ไปหยิบฟรึบนะฮะอ่าขอบคุณนะครับคุณมอเลนนะครับที่เฮือไอโจกยืมผงใบออริกาโนมานะครับโอ้ขอบคุณนะครับ
ตก
ใบออริกาโนแบบนี้นะฮะเอามาเยี่ยงนะครับเอามาโรยหน้าพิซซ่าญี่ปุ่นของเราในเจ้านี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเปิ้นไปลังนั่งดูวิดีโออยู่เขาก็ไปลักครัว ของเปิ้นที่ในครัวนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆสำหรับเมนูเช้านี้นะฮะ ที่ชื่อว่าพิซซ่ากะหล่ำนะครับผมแหม หน้าตาและสีสันก็เป็นจะนี่จะนี่จะนี่นะครับนี่นะครับผมก็ลองเอาไปทำให้ลูกๆหลานๆนะครับผมลูกหลานตาลเต้ากินได้นะครับเพราะว่าเมนูนี้มีทั้งประโยชน์และก็มีโทษเป็นตัวครับเอ้าโทษจากอย่างนะครับโทษจากการไหม้นะครับก่อให้เกิดมะเร็งนะครับอ่าอูเลนนะครับผมเมนูกะหล่ำนี่นะครับผมมีประโยชน์หลากหลายด้านนะครับเนื่องจากกะหล่ำปีมีแคลเซียมอยู่ในตัวนะครับแล้วก็มีวิตามิน A B C และผมถึง Z นะครับผมอยู่ในนี้เรียบร้อยเลยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมกะหล่ำที่ปลูกแบบออร์แกนิกนะครับผมรสชาติหวานกรอบและอร่อยปลอดภัยนะครับอ่ะลองเอาไปทำให้ลูกๆหลานๆตาลเต้าหรือว่าคนที่ฮักนะครับได้รับชมรับประทานตัวเฮาไปนะครับเป็นการผูกมิตรไมตรีระหว่างคนในครอบครัวนะครับ
สวัสดีคนละปูนค่ะ
สวัสดีคนละปูนนะครับ
บ่ทราบว่าคนกิน ตื่นหรือยัง
คนกินตื่นแล้วนะครับเดี๋ยวจะคือมันแมนหน้ามาที่นี่อ่ะคนกินมาหน่อยมาหน่อยมาทักทายน้องหน่อยนะนะครับอ่าอยู่ตั้งหลังเป็นเสียงอยู่ตรงหลังนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับเมนูเจ้านี้นะครับกับเมนูพิซซ่ากะหล่ำนะครับแล้วเราเจอกันใหม่นะครับผมในตอนหน้านะฮะว่าจะเป็นเมนูอะไรอย่างนะครับเดี๋ยวจะ
บ่แมน บ่แมน บ่แมน
live stream เรื่อยๆเพราะว่าเราอยากจะ live stream นั่นเองนะครับสำหรับ
วรคุณพุทธิสันสวัสดีค่ะแอดมินหิวข้าว
สวัสดีครับแอด สวัสดีครับแอดมินหมีนะครับผมแอดมินร้านอาหารกาแฟและเครื่องดื่มเบเกอรี่จังหวัดเชียงใหม่วงเล็บตรงหลังว่าแอดมินหมีของแท้เลยนะครับผมอ่า
เบก เออ
ชื่อเฟซเพจเฟซบุ๊กคุณอย่างมันยาวนะครับตัดให้มันสั้นได้ก่อนนะครับถ้าคุณว่างก็มากินกับเฮานะครับคุณแอดมินหมีนะครับ
แอดมินมีว่ากะหล่ำจากกาดเช้า
กะหล่ำจากที่ไหนนะครับกะหล่ำกะหล่ำจากแม่แจ่มนะครับแล้วก็แวะไปที่แอลป่าปงเปียงมาไปดูความสวยงามของดินดานที่ป่าปงเปียงเป็นได้ห้องครับเปิ้นเหมือนใจหน้าเพาะปลูกสูเขาก็ดันดนไปนะครับผมจะถามว่าสมน้ำหน้าก่อสมน้ำหน้ามากนะครับ <laughs> เอาละเอาละนะครับมารบกวนเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆจะต้องแต่งตัวแต่งย่องแต่งฮือหล่อฮือเหลา
อยากดูเมนูไข่ดาวแฝด
สวยงาม อ่า ไข่ดาวแฟตมันเป็นเมนูง่ายขอทำไมนะครับผมอ่านะฮะเอาเมนูนี้ก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวขอส่งเพื่อนๆก่อนนะครับขอขอบคุณคุณมอเลสนะครับขอขอบคุณคุณประเทืองแก้วแสงแจมนะครับแล้วก็เพื่อนๆแหมหลายคนนะครับที่อยู่ในช่องแชทนะครับทางช่อง
<laughs>
Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะครับแล้วเราเจอกันใหม่ในรันเวย์หน้าครับโอ้ลักโฆษณานะครับช่อง Facebook ก็ติดตามกันได้นะครับชื่อช่องว่า อ้ายโจ๊ก นะฮะแล้วก็พิมพ์กันง่ายเลยครับออ่างไม้โทสระอา
หมายถึงว่า
ยอยักษ์
Facebook หรือ YouTube
YouTube YouTube
YouTube
อ่ะช่อง YouTube นะครับชื่อช่อง อ้ายโจ๊ก นะครับผมออ่างไม่โทสระอายอยักษ์นะครับผมสระโอจอจานแล้วก็ไม้เตะคูว่าไม่ใช่ไม้เตะคูกัน <laughs> เลขเจ็ดเลขเจ็ดแล้วก็กากอไก่นะฮะแล้วก็ ภาษาอังกฤษนะครับผมกดไปเลยนะครับ A I J O K E นะฮะจบข่าวเจอกันในช่อง YouTube ตัวนะครับผมสำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะครับผม Good night ฝั่งภาคตะวัน ซีกโลกเหนือ
เปิ้นกล้าบ่ายสี่โมง
ครับผม ส่งปันก่อนค่ะนะครับแล้วก็กลางก้มมากับยุ่งนะครับผมอ่าแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณคุณแอดมินหมีตัวนะครับขอบคุณน้องใหม่นะครับขอบคุณคุณวอลเลตน้องพึ่งตัวนะครับเราเจอกันใหม่นะฮะอ่าแล้วก็สวัสดีทักทายแม่อ้อยแล้วก็คุณสกลินดารายที่ช่อง
เอาส่งเปิ้นก่อน ขอบคุณน้องพึ่ง เออ
YouTube ตัวนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีแม่อ้อยนะคะ
สาธิตหน่อยอะหยัง